ได้แล้วครับผมปลา โอเคทุกคนนี่นะครับผม ปลาที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับผมมันน่าจะอร่อยเยอะแยะพอสมควรเลยครับผม นี่นะ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม My Mesuan แล้วก็ท่าน
ลำไยครับผม
โอเคนะครับผมแล้วก็ท่านเจรายุนะผมโอเคทุกคนก็วันนี้นะครับผมเป็นการเอาชีวิตรอด EP ที่เท่าไหร่จำไม่ได้ครับผมก็เดี๋ยวดูกันในชื่อคลิปนะครับผมโอเคก็วันนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะไปเอาชีวิตรอดนะครับผมหายิงปลาตอนกลางคืนนะครับทุกคนซึ่งแบบเราไม่รู้ว่าจะได้ปลาหรือไม่อะไรกันนะเพราะว่าการหายิงปลาตอนกลางคืนนะครับผมมันแบบมีโอกาสที่เราจะได้ปลาเยอะมากพอสมควรนะครับผมก็นั่นแหละครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะลองไปดำน้ำหายิงปลาดูนะผมซึ่งในน้ำตกนี้มันค่อนข้างที่จะแบบน้ำไหลอันตรายเราจะต้องแบบไปอย่างระมัดระวังแล้วก็หายิงปลาแบบณจุดที่ไม่เสี่ยงนะครับผมก็ถ้าเกิดใครจะเอาชีวิตรอดในป่าอะไรยังไงก็ต้องระวังเรื่องน้ำให้ดีที่สุดนะครับผมแล้วก็เรื่องแบบ ขาอะไรนะครับผมเราต้องเดินดูดีๆนะครับผมโอเคทุกคนงั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับผมกดไลค์ด้วยชอบใจคลิปนี้นะครับผมไป โอเคทุกคนเมื่อกี้นะครับผมเราได้ยิงโดนไอ้กุ้งนะครับผมกุ้งพอที่เราจะทำกินได้นะผมนี่ถ้าเกิดคืนนี้นะผมเราได้อาหารเยอะๆนะเดี๋ยวเราจะทำอาหารเป็นพรุ่งนี้เช้านะผมนี่โอ้กุ้งตัวประมาณนี้ก็ถือว่ากินได้เลยนะครับผมเราอาจจะทำผัดเผ็ดอะไรก็ได้นะถ้าเกิดเราได้ปรุงได้ปลาอะไรซึ่งตรงนี้นะผมมันใกล้จุดที่เป็นน้ำตกนะมันค่อนข้างที่จะหนาวพอสมควรนะแต่ไม่เป็นไรครับผมเราจะมาดำน้ำหายิงปลาดูก่อนนะครับผมว่าเราจะล่าปลาได้เยอะมากน้อยสักแค่ไหนมา โอเคทุกคนปลาตอนกลางคืนนะผมมันแบบอาจจะแบบเขาเรียกว่าอะไรนะแบบว่ามันเชื่องกว่าตอนกลางวันนะครับผมเดี๋ยวผมลองยิงให้ดูนะนี่นะไม่มีสักตัวนะครับผม
มันจะเชื่อง มาเชื่องมาก่อน
โอเคทุกคนนี่นะครับผม ปลาที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับผมมันมีตัวใหญ่กว่านี้นะ คือบางทีนะครับผมไอ้ที่ยิงปลาอันนี้ของผมนะครับผมมันอาจจะเล็กเกินไปนะครับผมก็แต่มันก็ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะลองยิงให้เยอะๆดูนะครับผมเดี๋ยวลองมาดูว่าจะได้ตัวใหญ่มากน้อยสักแค่ไหนนะซึ่งตอนนี้นะครับผมท่านลำไยก็แบบเริ่มไปหาปลาดูเหมือนกันนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราหายิงปลาเพิ่มกันนะครับผม นี่ ได้กุ้งตัวประมาณนี้นะครับผม ได้แล้วครับผมปลา โอ้โหไหนตัวอย่างนะของท่านลำไยได้
ถ้าละยายได้
นี่น่าอยู่ตรงนี้แหละ
นี่
นี่ มาโอเคทุกคน คือในคลิปนี้นะผมเอาชีวิตรอด EP นี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะผมหาทั้งปลาหาทั้งกบหาทั้งเขียดนะครับผมนะส่วนมากมันจะเป็นเขียดนะครับผมเขียดตัวใหญ่ๆนิดนึงนะส่วนมากจะเป็นเขียดนั่นแหละโอเคเดี๋ยวเราลองมาหาดูเราจะต้องค่อยๆส่องนะครับผมคือเวลาเราส่องนะครับทุกคนเวลาเราล่าเขียดล่าอะไรพวกนี้นะเวลาเราส่องเราจะเจอแบบตามันสองดวงนะครับผมมันจะสว่างเลย เฮ้ยทุกคนมานี่ มาข้างหลังเดี๋ยวมันจะแตกตื่นนี่ ทุกคนมันอยู่ตัวนี้ตรงตัวหนึ่งมาขึ้นมานี่รายุมาด้านหลังนี่ทุกคน มันคือกบอะไรครับผมหัวมันใหญ่มาก ผมว่าหัวมันใหญ่ผิดปกตินะครับผม มันคือกบอะไรไม่รู้นะลองเข้าไปใกล้ๆนี่ เห็นไหมผมมันคือกบอะไรผมก็ ยังไม่ถูกไม่แน่ใจนะนี่นะมันคือกบอะไรนะครับผมถ้าเกิดใครรู้ก็ลองไลค์แชร์คอมเมนต์บอกดูนะครับผมโอเคตัวนี้นี่ ไม่ค่อยอยากกินเลยเหมือนมันใหญ่แต่หัวมันนะครับผมไอเขียดหรือว่ากบอะไรตัวนี้นะครับผมแค่เดี๋ยวเราไปหาตรงอื่นดีกว่าครับผม
เอออากาศดีอากาศดี
คือบอกว่า
ที่บ้านอากาศดีเลย
เป็นไงบ้างครับหนาวไหมครับ
ลงไป1 นาทีได้1 ตัวครับ <laughs> นี่นะครับ
โอ้โห
โอเคทุกคนนี่นะครับผม
เคยไม่ได้บอก
ตอนนี้นะครับผมเรากำลังเอาแบบขี้ปรุงขี้ปลาออกนะผมนี่ปลาจำนวนที่เราได้นะผมมีพวกกุ้งพวกปลา
มาเคยไม่นี่เดีย
กุ้งก็ตัวใหญ่พอสมควรนะผมแล้วก็มีพวกกบพวกเขียดนะครับผมที่แบบพอที่เราจะกินได้นะครับผมก็เราคือแบบหาเท่าที่แบบกินเพื่ออยู่ไม่ได้อยู่เพื่อกินนะครับผมนั่นแหละอันนี้คือ เราแบบได้เข้าป่าเอาชีวิตรอดก็แบบ มันก็น่าจะดีขึ้นนะครับผมทุกคนก็ลองดูลองศึกษานะครับผมคือหายิงปลาด้วยอันนี้ก็ถือว่าโอเคนะผมแล้วก็ มีไฟฉายที่แบบสามารถส่องใต้น้ำได้ก็ถือว่าโอเคเลยครับผมโอเคเดี๋ยวปลาพวกนี้นะครับผมเราเอาขี้เอาอะไรมันออกก่อนนะครับผมเพราะว่า ถ้าเกิดเราเอากลับไปไว้แล้วก็เรานอนพักเลยนะผมมันอาจจะทำให้แบบ ปลาเหม็นเน่าได้นะผมเดี๋ยวมันจะไม่คุ้มเราต้องเอาขี้มันอะไรแล้วก็ไปมกเกลือก่อนนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราเอาพวกปลาพวกกบพวกเขียดแล้วก็อะไรต่างๆกลับไปหมกเกลือไว้ก่อนครับผมไป โอ้ได้แล้วใส่ไว้ใส่ไว้ โอเคทุกคนตอนนี้นะครับผมคือประเด็นคือตอนนี้เราจะเอาเกลือมาหมกไว้นะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะครับผมเดี๋ยวเราจะทำเมนูอาหารนะครับผมนี่เดี๋ยวเราผสมอย่างนี้นะครับผม เนี่ยเดี๋ยวแล้วก็เดี๋ยวเราจะปิดไอ้ปลาที่เราหมกเกลือไว้นะผมนี่ดูปลาที่เราได้ก็ถือว่าโอเคนะผมทั้งปลาทั้งกุ้งทั้งกบทั้งเขียดทั้งอะไรนะครับผม
เมื่อกี้เจอหอยเนี่ยไม่ได้เก็บมา
ใช่มันมีหอยนะผมแต่เราไม่ได้เก็บแล้วก็ไม่ได้ถ่ายใต้น้ำด้วยนะผมคือเอาชีวิตรอดรอบนี้นะผมเราไม่ได้เอากล้องหลักมานะผมเพราะว่ากล้องหลักของเรานะผมมันตกน้ำไปนะผม
มันเสียชีวิตลงไปแล้วครับ
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะเอาเก็บไว้เนาะ
เอาเลยครับ
เดี๋ยวเราเอาอะไรมาปิดบังหน่อยได้ไหมครับ มาโอเคสวัสดีตอนเช้านะครับทุกคนเนื่องจากว่าเมื่อคืนนะครับผมเราได้หาปลามาจำนวนหนึ่งนะครับผมซึ่งผมคิดว่ามันอาจจะยังไม่พอที่เราจะเอามากินกับข้าวนะทุกคนคือเดี๋ยวตอนนี้นะครับผมเราอยู่ในป่าในเขาอย่างนี้นะอาหารง่ายๆที่เราพอจะหาได้นะผมไอแบบหัวกล้วยอะครับผมหัวกล้วยหัว RPG อะครับทุกคนนะผมขอบอกเลยนะผมว่าแบบเดี๋ยวจะหาหัว RPG นะผมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำผัดเผ็ดปลาที่เราล่าเมื่อคืนนะครับผมทั้งปลาทั้งกบทั้งเขียดทั้งหาอะไรนั่นแหละนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาหาหัว RPG ก่อนครับผมว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับผม มาโอเคทุกคน ตอนนี้นะครับผมเราได้เจอกล้วยสุกนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะลองเอากล้วยสุกนะครับผม มากินดูนะครับผมผมไม่รู้ว่ามันสุกมากน้อยสักแค่ไหนนะครับผมตอนนี้เรายังไม่เห็นหัวกล้วยหัวลูก RPG นะครับผม โอ้โหตอนนี้
อือฮึ อือฮึ บัลเลอร์มาก
โอเคทุกคนตอนนี้นะครับผมเราเจอต้นกล้วยนะครับผมเดี๋ยวเราจะลองมาดูนะครับผมว่าแบบมันมีลูกที่สุกพอที่จะกินได้ไหมนะครับผม เดี๋ยวเราจะลองหาดูนะครับผม โอ้กล้วยพวกนี้นี่ ไม่แน่ใจครับผม มันเหมือนมันจะสุกเน่าหมดเลยนะทุกคน เอาจริงๆนะครับผม เหมือนมันจะเน่าเยอะจะเป็นส่วนใหญ่นะครับผมนี่กล้วยพวกนี้นะครับผม โอ้ ผมคิดว่ามันเน่าเพราะว่ามันมีพวกแมลงอะไรกินนะเดี๋ยวเราหาหัว RPG ต่อกันดีกว่าครับผมมา โอเคทุกคนตอนนี้นะครับผมเราได้กล้วยมา1หวีนะครับผมคือเมื่อกี้ผมตัดแค่ต้นเดียวนะคือมันหักลงมา2ต้นเลยนะครับผม ผมไม่รู้ว่าต้นนี้มันจะสุกหรือไม่อะไรยังไงนะครับผม อันนี้มันไม่ดีนะครับทุกคน คือผมไม่รู้นะกล้วยป่านะครับผมมันอาจจะแบบมีเมล็ดเยอะนะครับผมเลยแบบมันทำให้เสียง่ายนะเราจะต้องเอาไอ้ลูกที่แบบมันยังไม่ค่อยแบบจะสุกหรือว่าอะไรนะครับผม นี่อย่างอันนี้นี่เรากลับไปเผากินอะไรได้ครับผม โอเคทุกคนตอนนี้นะครับผมกำลังแบบ ตัดเหยือกกล้วยนะครับผมนั่นแหละโอเคเดี๋ยวเราจะเอาไปทำรวมกับผัดเผ็ดที่วันนี้เดี๋ยวผมว่าจะทำผัดเผ็ดกินกับข้าวนะครับผมพวกปลาที่เราได้เมื่อคืนนะเดี๋ยวผมจะกลับไปทำอาหารดูนะครับผม นี่ตรงด้านหลังมันคือน้ำตกเลยนะผม อันนี้มันก็เป็นอีก EP หนึ่งนะครับผมในการเอาชีวิตรอด5วัน5คืนนะผมถ้าเกิดใครที่แบบดูเกือบทุก EP ก็โอ้กดไลค์เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยนะผมอันนี้เราก็ได้เข้ามาอยู่วันที่อะไรไม่รู้แล้วครับทุกคนแต่รู้ว่าวัน2 3 4วันแล้ว 2-3 วัน 2-3 วันได้แล้วครับผมโอเคขอแกะเหยื่อกล้วยครับผมโอเคทุกคนตอนนี้นะครับผมเราก็ได้ทำเหยื่อกล้วยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่มันก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยวผมจะซอยไว้แล้วก็เดี๋ยวเอาไปทำผัดเผ็ดผัดพริกแกงนะครับผมมันจะได้แบบมีเยอะๆเราจะได้แบบอิ่มๆนะครับผมเวลากินกับข้าวนะครับผม มาโอเคทุกคนตอนนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะขอทอดกรอบปลาก่อนสักทีหนึ่งนะผมนี่นะผมตอนนี้นะครับผมน้ำมันกำลังเดือดๆนะครับผมซึ่งเดี๋ยวเราจะผัดเผ็ดรวมกับไอเหยือกกล้วยเลยนะครับผมมา โอ้โหน้ำมันเดือดมากนะครับผม เราต้องค่อยๆใส่ไปก่อนครับผม มาโอเคทุกคนตอนนี้นะครับผมเดี๋ยวเราได้แบบเอาปลานี้นะครับผม คือทอดเสร็จเรียบร้อยหนึ่งรอบแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะเอาพริกแกงลงมานะครับผมที่เราไปทำมา โอ้พริกแกงกับน้ำมันนี่โคตรเยอะจัดนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราคนพริกแกงก่อนสักพักหนึ่งนะครับทุกคนโอเคนี่นะครับทุกคนตอนนี้นะครับผมเครื่องปรุงผัดเผ็ดของเราก็เข้าที่พอสมควรแล้วนะครับผมตอนนี้มันก็เริ่มร้อนเข้าที่นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะมาเอาไอ้อันนี้นะครับผมหยวกกล้วยนะครับผมทุกคน เดี๋ยวเราจะเอาหยวกกล้วยนะครับผมมาใส่ลงไปก่อนนะครับผม โอเคนะครับทุกคนตอนนี้นะครับผม
มัน
เราอันนี้โอเคทุกคนอันนี้ก็คือหยวกกล้วยแบบพิเศษนะคือผมทำมาแบบพิเศษนะครับผม
อะไรนะ
ว้าวนี่ ก็หอมอร่อยดีครับผม
มาจากกันเนาะเนาะ
โอเคที่จริงนี่ผมจะใส่ไอหัวปลีด้วยครับผมพอแล้วครับผม นี่แหละครับผมไออันเมื่อกี้นี่คือผมแสดงเฉยๆนะครับทุกคนผมไม่ได้ผมตั้งใจให้มันล้มนะครับผม ผมตั้งใจให้มันล้มนะ โอเคเดี๋ยวเราคนให้แบบเข้าที่ก่อนครับผม ในป่าในเขาแบบนี้เนี่ยอาหารเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันก็อิ่มอร่อยหมดนะครับผม โอเคทุกคนเดี๋ยวเราใส่ปลาลงมานะครับผม
ปลาโลมา
โอเคแล้วก็คนๆครับผม รอบนี้นี่เราต้องแบบ ป้องกันให้ดีครับผม
เดี๋ยวมอชลาบุนี่มอ
โอ้โห ดูผัดเผ็ดของเรานะทุกคนมันน่าจะอร่อยเยอะแยะพอสมควรเลยครับผม มาโอเคทุกคนตอนนี้นะครับผมผัดพริกแกงของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม
ตอนเสียนะ
โอเคได้ครับผม มา โอเคทุกคนนี่นะวิธี ตักลงมา เย้ ร้อนเหมือนกันนะเนี่ย นี่โอเคทุกคน มันก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม ผักพริกแกงของเราวันนี้นะครับผมนี่ลองดูครับผม โอ้โห อาหารในป่าในเขาแบบนี้นะผมมันคืออาหารชั้นเลิศเลยนะแต่ถึงเมื่อกี้มันอาจจะหกนิดหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวเราก็จะเอามากินกับข้าวนะครับทุกคน หอมเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราเอามากินกัน มาโอเคทุกคนตอนนี้นะครับผมอาหารของเราก็แบบพร้อมอาหารเลิศหรูนะครับผมอันนี้คืออะไรครับผม
อันนี้คือหัวปีป่าครับ
หัวปลีป่านะผมนี่ก็จะออกประมาณนี้นะ
ใช่ครับ
เอาละครับผมโอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาขอกินข้าวกันนะครับผม
โอ้โหปลา
ผมว่ากินกับมือเลยน่าจะถนัดกว่านะครับผม นี่นะ อร่อยอร่อยเดี๋ยวผม คือทุกคน เวลาเราอยู่ในป่าในเขาอย่างนี้นะผมคืออาหารมันเป็นอะไรที่แบบค่อนข้างที่จะอร่อยไปหมดเลยนะผมเนาะ คือแบบถ้าเกิดเราอยู่แบบในเมืองหรือว่าในที่ที่แบบ มีอาหารให้เลือกเยอะแยะหลากหลายนะผมมันอาจจะทำให้เรารู้สึกว่าอันนี้ไม่อร่อยอันนั้นไม่อร่อยแต่ เวลาเราอยู่ในป่าเลยเนี่ยมันจะทำให้ทุกอย่างมันอร่อยเพราะว่า มันมีค่ามากนะครับผมซึ่งผมก็ชอบอะไรอย่างนี้นะผม นี่ นี่นะ
ตักแล้วตักแล้วตักแล้ว
เครื่องปรุงของเราผัดเผ็ดอร่อยมาก
ไปยากหอยอ่ะ <laughs> จะตีก็ได้แล้ว
โอเคทุกคนก็ตอนนี้นะครับผมเราก็ได้กินอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็อิ่มพอสมควรนะผมก็ดีครับผมมันอิ่มขึ้นในระดับโอ้โหอิ่มเลยแหละครับผม
เยอะเลยครับ
นั่นแหละมันก็ดีครับผมนี่ด้านบนก็ยังมีหัวปลีหัวอาราพีจีอะไรพวกนี้นะครับผม โอเคทุกคนก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าเกิดใครชอบใจคลิปมันก็กดไลค์แชร์นะครับผมแล้วก็รอติดตาม EP หน้านะผมว่ามันจะเป็นอะไรยังไงต่อนะผมอันนี้ก็เริ่มจะเข้าสู่วันที่ 5 ของการเอาชีวิตรอดแล้วนะครับผมนี่ตรงน้ำตกนี้แล้วนะครับผมโอเคยังไงก็ไลค์เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวรอติดตามกันนะครับผม